สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูสุขคนนะครับ โอ้ยหิวข้าว หิวข้าวอย่างแรงเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ มื้อเที่ยงมากินข้าวเที่ยงกันครับผม เมนูก็จะซ้ำๆเนาะช่วงนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมถ้าถ้าช่วงไหนกินอะไรก็จะกินอันนั้นเนาะวันนี้ก็จะเป็น ยำแซลมอนกุ้งสด แล้วก็มี เว้ยบอกไปน้ำลายเฮีย แล้วก็มีหมูยอยำแซลมอนกุ้งสดหมูยอ แล้วก็มี ไหลบัว อืม อร่อยมาก ซื้อมานะครับไม่ทำเอง ร้านร้านคุณพี่เกียรตินะครับ ร้านครัวอีสานคุณพี่เกียรติอยู่ที่ตลาดเจริญกัน ใกล้ๆร้านกับร้านขนมครก แซ่บรับประกันความแซ่บแม่ค้าสวยแซ่บใจดีด้วยคุณพี่เกียรติคนสวย อร่อยมากนะครับแม่ค้าใจดีด้วย มีหนังหมูหนัง เอ้ยไม่ใช่หนังหมูหนังไก่ หนังไก่ทอดอืม อืม อืม คือดีอ่ะ แซลมอนกุ้งสดอืม อืม อืม หมูยอไหลบัว คือเพิ่งไปซื้อมาเมื่อวานเนาะ แล้วก็แบบกินแล้วแบบติดใจ อืม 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 แรดิช อืม <coughs> ที่ร้านมีหลายเมนูมากนะครับ มีทั้งอาหารตามสั่ง แล้วก็มียำ อาหารอีสานครบ ราคาเริ่มต้นที่ สามสิบห้า บาท ถูก อร่อย อืม อืม ผัก อืม แซลมอนหมูยอ อืม รสชาติน้ำยำคือแบบเผ็ดเปรี้ยวหวาน สำหรับคนชอบรสนี้เนาะเผ็ดเปรี้ยวหวานโกชอบรสนี้ด้วย ผักกาด ผักกาดห่อกุ้ง หมูยอซะหน่อย จวด อืม อืม <coughs> กุ้งราดน้ำยำ อืม อะไรมาแลกก็ไม่ยอม <laughs> ยาวเลยคลิปนี้ อืม <coughs> กุ้งคือดีมาก หนังไก่ ได้เยอะมาก อืม <coughs> กุ้งเน้นๆ อืม อืม โอ้ยคลิปยาวมาก เดี๋ยวตอนสุดท้ายได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันจะยาวเกินเนาะ กุ้ง ไหลบัว กุ้ง ผักบุ้งกับแก้ม อืม นะครับ ใครที่อยากชิมนะครับร้านอยู่ที่ตลาดเจริญกันเนาะอืม ร้านครัวอีสานของพี่คุณพี่เกตนะครับอยู่ข้างร้านกับอ่าขนมขนมครกยกถาด ไปไปตำกันแซ่บ ช่วยกันเนาะช่วงนี้ <coughs> สถานการณ์ โรคระบาด ช่วยกันกินช่วยกันใส่ บ๊ายบาย